ครับที่ส่งสองรองมาในงานวันนั้นแบบ
เพราะว่าให้มีพรบ การให้
ครับ
นะครับ
น้องเอกครับน้องเอก
ดีนะ ส่วนลด10%
เราเน้นนิดหนึ่งครับแฟนบอลทุกบริษัททุกโรงงานนะครับ
ถ้าคนรับสมัคร
26 แม้บางทีมจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันแต่ว่าเราขออนุญาตรวมพล แล้วจะมีการเก็บคะแนนด้วยนะครับเรามีการเก็บคะแนนด้วย
คะแนนที่หยกเป็นการเก็บคะแนนใหญ่นะครับเก็บคะแนนเชียร์กองเชียร์โดยเฉพาะนะครับทั้งคะแนน
ไหนบอย
ความพร้อมเพรียงนะครับคะแนน
นะ บอยรับเองนะบอย
จำนวน
จำนวนนะครับคะแนนความคิดสร้างสรรค์
หนึ่ง การตัดสินเนี่ยหนึ่งจำนวนผู้ที่เข้าร่วมเชียร์
ครับผม
สองสีสันและบรรยากาศในการคิดสร้างขึ้นมา
ครับผม
สามความพร้อมในการแสดงออก
ใช่
และสี่ประกอบที่ขาดไม่ได้เสียงกรี๊ดเป็นกรี๊ดแรงขนาดไหน
ถูกต้องครับเราจะแข่งประกวดการเสียงกรี๊ดไว้เป็นหนึ่งเซลกันนะครับ
ครับผม และในรอบสองเราจะมีการประกวดสาวที่กรี๊ดได้ แรงที่สุด
และผมก็จะประกวดไส้เดือนด้วยครับ
มอง หน่อยครับเสียไม่เป็นไร
ครับผม
ไส้เดือนในความหมายของคือมีสองเพศ
นะครับ นะโอเคนะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
ขอเสียไม่เป็นไร
ครับมีทั้งชายและหญิงนะครับสามารถผสมพันธุ์กับตัวเองได้นะครับ
action ไม่เอา
โอ้โห
นะปกติได้ให้ปกตินะครับ
บ้านผมเรียกไส้เดือน
ได้ให้ปกติที่สุดนะ